แบบเด็กๆรู้จักการทำอาหาร อยากจะทำอาหารเอง อยากจะลงมือเอง แล้วก็ ดูเขาตื่นเต้นในการที่ได้ทำกิจกรรมในทุกๆ ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการปั้นแครอทหรือว่าการพาออกไปข้างนอกไปซื้ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาได้กินอาหารที่ตัวเองทำเองอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเขา กล้าแสดงออกมากขึ้น แล้วเขาก็มีความสนุกในการที่จะร่วมมือด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่า น้องออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องแตงโมนะคะ อย่างเช่น น้องไม่รู้ว่าต้นแตงโมเป็นยังไงนะคะ พอน้องออกไปสวนลุงตี๋อย่างเงี้ยค่ะ น้องก็จะได้เรียนรู้ว่าสวนแตงโมเป็นยังไง เกิดมาเป็นยังไง มีในแตงโมมีการเจริญเติบโตของแตงโมยังไงบ้าง แล้วก็ แตงโมก็ไม่ได้มีแค่สีแดงอย่างเดียว ก็จะมีสีเหลืองด้วย แล้วก็น้องก็ได้เรียนรู้ว่าแตงโมก็ บางชนิดก็ไม่มีเม็ดค่ะ แล้วก็ น้องก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแตงโมเยอะด้วยค่ะ
ค่ะก็ อ่ารู้สึกภูมิใจในตัวเด็กๆค่ะที่อ่าเห็นการแสดงออกของน้องแล้วก็อ่าในหัวข้อของกุ้งก็เราสามารถนำมาทำอาหารได้หลายอย่างแล้วก็ อ่ามีประโยชน์เหมือนที่เด็กๆพูดค่ะแล้วก็ดีใจกับเด็กๆทุกคนที่เห็นอ่าพัฒนาการของน้องๆค่ะก็เก่งขึ้นขอบคุณค่ะ
วันนี้แม่ก็ได้มาชมเด็กๆนะคะ เรียนการ เอ่อมะละกอที่น้องได้ไปพูดที่บ้านแล้วก็มาที่โรงเรียนรู้สึกดีค่ะ น้องเก่ง พูดได้คืออธิบายได้ดีค่ะ ค่ะ เรียนน้องกล้าแสดงออกมากขึ้น คือไปเล่าให้แม่ฟังได้เยอะค่ะ ว่าน้องไปทำอะไรมา เกี่ยวกับมะละกอสามารถทำอะไรได้มั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะก็โปรเจกต์โครงงานผักสลัดของน้องนะคะก็คุณแม่ก็รู้สึก ชื่นชอบค่ะก็คือทำให้เด็กๆมีการกินผักมากขึ้นรู้จักผักสลัดมากขึ้นนะคะผักสลัดมีหลายชนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประโยชน์แก่น้องๆมากเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่เป็นแม่ของน้องวอมนะคะ ยินดีมากเลยที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ทางโรงเรียนได้มีกิจกรรมให้ทางเด็กๆนะคะ ได้ได้มีส่วนร่วมในการ present โครงงานได้การมีส่วนร่วม ความรู้ของแตงกวาของงานที่ได้ทำนะคะ แม่รู้สึก เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้เข้าร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนด้วยนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมา เสริมสร้างพัฒนาการเด็กและให้ข้อมูลเกี่ยวกับเด็ก แล้วก็ขอขอบคุณทาง คณะคุณครูทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ ที่อบรมและทบทวนความรู้ให้กับเด็กๆ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ความคิดเห็นของผู้ปกครองที่เด็กๆได้เรียนรู้โครงงานเกี่ยวกับผึ้งนะคะทำให้เด็กได้เรียนรู้การเจริญเติบโตของผึ้งนะคะผึ้งมีกี่ชนิดมีผึ้งงานผึ้งนางพญาผึ้งทหารนะคะผึ้งมีวงจรชีวิตเป็นอย่างไรนะคะ มีไข่มีดักแด้จนถึงการโตเจริญเต็มวัยนะคะผึ้ง มีประโยชน์อย่างไรนะคะแล้วก็ ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ถึงธรรมชาติของผึ้ง อยู่ในป่าเขาจะหาอาหารมาอย่างไรเพื่อที่จะมาสร้าง น้ำนมผึ้งเพื่อผลิต นมผึ้งนะคะ
ก็ขอสวัสดีท่านผู้บริหารคณะครูนะครับโรงเรียนธนาพรวิทยานะครับในฐานะเป็นผู้ปกครองแล้วก็มาร่วมสังเกตการณ์เนาะ มาดูการนำเสนอของเด็กๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ จัดทำโครงงานเนาะไม่ว่าจะเป็นผึ้งใช่ไหมครับทุเรียนหรือปูนะครับอย่างที่ท่าน ผู้อำนวยการ ได้ได้ได้พูดคำหนึ่งซึ่งเป็นเป็นคำสำคัญมากคือใน ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแห่งการเรียนรู้เนี่ยนะครับฉะนั้นเด็กอนุบาลเนี่ยนะครับวัยประมาณ ห้าหก ขวบเนี่ยสามารถที่จะ ออกไปพื้นที่ไปเรียนรู้ ปฏิสัมพันธ์กับ สิ่งแวดล้อมเนาะกับธรรมชาติหรือกับ อะไรต่างๆแล้วแต่เนี่ยมันมันทำให้เด็กได้ได้ได้เห็นในเชิงประจักษ์นะครับแล้วก็มีครูที่ที่เก่งนะครับถือว่า แล้วก็สิ่งที่เก็บเกี่ยวได้เนี่ยลงพื้นที่แล้วก็นำมาเป็นโครงงานให้เด็กได้นำเสนอเนี่ยถือว่าเป็นการฝึกทักษะ ให้ให้เด็กชั้นอนุบาลเนี่ย ได้มีความคิดเป็นเชิงระบบ แล้วก็ได้เสริมสร้างพัฒนาการให้เด็กมีมีความเขาเรียกว่าอะไร พัฒนาการที่ดีขึ้นในวัยที่อันสมควรนะตอนนี้ก็หกขวบเจ็ด แปด เก้าเด็กก็จะได้ประสบการณ์จากที่เรียนในชั้นอนุบาลเนาะ ในในโรงเรียนธนาพรวิทยาแห่งนี้นะครับ คาดว่า เด็กจะ มีประสบการณ์แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเป็นลำดับครับก็ขอชื่นชมผู้อำนวยการนะครับ ที่ได้มองเห็นความสำคัญลง พาเด็กๆลงพื้นที่เนี่ย เด็กมันไม่ใช่เฉพาะจะอยู่ในห้องเรียนเนาะในห้องสี่เหลี่ยมแต่เด็กได้ออกไปเรียนรู้กับชุมชนกับชาวบ้านหรือแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่ครูพยายามที่จะ create ขึ้นมาแล้วเด็กก็ไปได้ไปสัมผัสในสิ่งในสิ่งในเชิงประจักษ์น้อยว่าจะเป็นเรื่องทุเรียนเนาะเรื่อง ปูเรื่องผึ้งเนี่ยทำให้เด็กได้เขาเรียกว่าอะไรได้เรียนรู้ในในเชิงประจักษ์แล้วก็สามารถที่จะไปเล่าเรื่องราวให้ผู้ปกครองฟังได้ ขอบคุณครับ